นี่ ลุงเขาไปเอาน้ำครับตอนแรกผมว่าจะเดินแค่ว่าจะเดินออกมา พอเปิ้ลแบบพอละพอมีก็ขี้เปอะแต่ขี้เปอะแปลว่าขี้โคลนอ่ะ นี่ผมก็เดินมาละแต่ว่า เละอะ <laughs> แล้ว แต่ก็ยังดีมาถึงแล้วลองลุยดูเป็นจะได้กับมันโหย ให้หูอะเนาะ นี่ เพราะว่าถ้าไปทางออกไปอีกมันก็ จะใสแต่ผมว่ามันบ่ใสแล้วล่ะพอขี้เปอะ นี่ โอ้ย แล้วคนจีนมาดูโอ้โหไอ้เจ้าว่าขวดเจ้าหอยอ่ะเจ้าหอยอ่ะ <laughs> โอ้ยติดขี้เปอะ คิดได้ไงเนี่ยชีวิต ลุย เปิ้ลก็คงเข้าใจเหมือนผมแหละว่าตรงนู้นน่าจะเป็นทรายแบบนี้ไม่ใช่แล้วล่ะโอ้โห หอยพี่น้องจ๋า ไหวไหมพี่ไหวไหมระวังเดี๋ยวผม นี่ ผมนี่นะเวอร์ถ้าไม่มี หอย เชี่ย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  มาก็จะลืมมาช่วยอุดหนุนพี่เขานะ ตามนั้น แต่ส่วนเราเหรอ <laughs> เละ ก็เจ้าไห่ละอ๋อ เลิศ <laughs> อ๋อบรรยากาศดีจริงๆครับพี่น้องจ๋า อ๋อแล้วลุงเข้าไปไหนน่ะ เฮ้ยลุงมีปลาด้วยเหรอ มีปลาเหรอไม่ใช่ปลา
ยังไปหาหอย
ยังอ๋อ <laughs> ไปหาหอยใช่ไหมอ๋อ แล้วทางนู้นมันจะเป็นทรายแบบนี้ไหมหรือว่าเป็นที่ปี๊บ
เป็นทรายแข็ง
อ๋อ
เพราะกิเลนจะอยู่แถวฝั่งนี่แหละ ตอนนี้เรือมันก็เดินพื้นทรายอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่กล้าออกไป
มีแค่ตรงนี้แหละเรียน
อ๋อ ผมเดินไปดูอยากเดินแล้วเดินไปไกลไหม เมื่อกี้ก็เดินไปรอบแล้วนะ อยากไปดูลุงหาหอยอ้อยหอยตัวเนี้ยเหรอโอ้โหหาง่ายอย่างนี้เลยเนาะ นี่ไงที่ผมหออ๋อ ที่มันเฮี้ยเบอร์ตามชายหาดตะกี้นี่เก็บได้เป็นถุงเป็นว่าตัวแต๊ะเป็นอย่างนี้ฮะ
หอยซิว หอยซิว
ฮะ
หอยซิวเนี่ย
หอยเสี่ยว
หอยซิว
ซิวอ๋อหอยซิวว้าวครับพี่น้องจ๋านี่หอย
ก็เหมือนกับหอยหวานแถวบ้านเราเนี่ย
กะกินอร่อยกะอ๋อเอาไปอย่างกิน
เอาไปยำ
อ๋อขอบคุณครับพี่ป้าใครมาอุดหนุนก็มาอุดหนุนมีขายออนไลน์ไหมเนี่ย
ไม่มี
<laughs> แหม ตามนั้นยุคโซเชียล ว่าจะออกไปตอนแรกว่าจะออกไปหาหอยกับลุงนะมันจะอยู่ในโคลนอย่างนี้เหรอพี่อยู่ทางกลางอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ แต่ก็หาง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ไม่ก็ไม่ง่าย
ก็ไม่ง่าย
<laughs> ตะวาหันละตะวานี่หันอ้ายเปิ้นหน้าดำเลยโอ้โหโธ่สุดยอด